ตอนนี้แปดสิบสามแล้วพี่น้องครับ และท่านอาจารย์ตาต่างเรียกอ่ะ คัดไม่ได้ต้องมาแล้ว เสียงก็ยังแก้นได้กลอนก็ยังแก้นได้พี่น้องครับ เชิญพี่น้องหาความสุขความสำราญ จากกานาลุงอามเสียงหวานพี่น้องครับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับผม
รัตติยามยามปฐม อุดมฤกษ์ รัตติยามยามปฐม อุดมฤกษ์โนราจะเบิกจากเรก มาแยกสนองแม่นะ มาแยกสนอง เจริญสุขสวัสดีแด่พี่น้อง บกพร่องสักนิด ท่านคิดอาภัยผู้มีเกียรติผู้มียศ ที่ลดหลั่นมีฉันหมดหมู่ อยู่หน่อยเย้ยท่านผู้ชมมาผมจะเล่า ให้เข้าใจสิ้นใจมากลายที่ปักใต้เรา ของเดิมมีเมืองแรก นั่งโนรา แย่เข้ามาเมืองไทย ไปแบบเขา มีหลายอย่างหลายสมัย ของไทยเราลาดเราลวดลาย ไล่วิธีพัทลุงเมืองแรกโนรากับนางแพสังสงขลา นครศรีเรียกโนราว่านั่งลุงบัดนี้สิบสี่เมืองใต้ ได้นิยมเปลี่ยนแปลงกันไปบาง บางสมัยหมุนไปเยโมตาม ความเหมาะสมบางถิ่นบางสถานท่านผู้ชมมีนิยมผิดแปลก แตกต่างกันมาจบเรื่องมาจบเสียงจบสำเนียงหวาน ยังบางท่านชอบตลก และขับกัน ชาไปนิด ท่านว่าอยากหากจับพลันพรุ่นพลันหยาบคายมันไม่น่าดู เหนื่อยเหนื่อยตะกิดกับตนเนี่ยนะ เป็นดูสาร เราชาวใต้ชายชิน ภาษาใต้กลับมาใช้คำกลาง ให้กว้างงูคนเดียวทำยาก ลำบากอยู่แต่ลายหูลายตา ที่มาชม นั่งโนราเหมือนจาง ปรุงอาหารให้ทานชิมลง ของกระผม บางคนตี รสนิยมตีกับชมเป็นของ ธรรมดาเป็นนักศิลปินมันแสนอยากให้ชอบใจคนมากมันทำยากนักหนา ยิ่งมาในสมัย พัฒนาชาวประชาตื่นตัว ทั่วทุกคนความรู้ตา ใสสว่าง ทางชั่วดีเมตผล ให้ก้าวหน้าสาธุชนฝึกฝนแสวงหา วิชาการเนียนมันไม่ใช่ จะลำบากมาพากให้พ้นนั่ง หากโนรานั่งแต่เผื่อวังดำรงสิ้น ในทินทาน จะกล่อมโลกให้โศกคลายไม่สำราญทุกฐานจะได้โยนรำโนรา ตึดตึดตะลุกตึดตึดจับจับเสียงตุ้งนะ มายืนรำโนรา รำรำ ฉันรำโนรา ที่วัดยางเย้ย คนไกลคนไกล ก็ชวนกันมา ก็ชวนกันมา มารำโนราวัดยางเย้ยคนไกลไกลละแม่ ชวนกันมา
อ๋อว่าโนราวัดยางเย้ยคนไกลเกลยแล้วนะเดินมานะน้องนะไกลเกลยแล้วเชิญมาละน้อง ไกลเกลยแล้วนะเชิญมารำโนราที่วัดยางเย้ยคนไกลเกลยเชิญมา
ท่านพระครูใจดี ในวัดนี้แหละครับ ท่านพระครูใจดี แล้วท่านเป็นผู้มี ศิลปะ ศิลปะท่านพระครูใจดีใจดีท่านผู้มีเอ่ยศิลปะ
อ๋อท่านพระครูเขาใจดีเป็นผู้มีแล้วนะศิลปะนะน้องนะผู้มีศิลปะแล้วละน้องผู้มีแล้วศิลปะอ๋อท่านพระครูแล้วนะและใจดีเป็นผู้มีศิลปะ
ท่านเชิญพรานบุญมา ท่านเชิญพรานบุญมา และก็พวกโนรา ก็ยกให้เป็นครู ก็ยกให้เป็นครู ท่านนำพรานบุญมาบุญมา พวกโนราเอ้ยจะยกให้เป็นครูแม่เอ้ย
อ๋อเชิญพรานนิบุญมาพวกโนราแล้วยกให้เป็นครูนาน้องเออโนรายกเป็นครูแล้วละน้องโนราแล้วยกให้เป็นครู ท่านเชิญแล้วนะพรานบุญมาแล้วนะโนราเขายกให้เป็นครู
จะสร้างการห่านใด มาต้องการเลย ในวัดก็สวยรู้ ในวัดก็สวยรู้ ต้องการอ่านเลย ได้สิ่งไรเอ่ยในวัดสวยรู้แม่ว่า
โอ้ว่าต้องการนางานเลยกะว่าสิ่งเดยแล้วนั้นเลยช่วยรู้น่าน้องเออเจ้าเออว่าช่วยรู้แล้วล่ะน้องสิ่งเดยแล้วนั้นเลยช่วยรู้ว่าต้องการแล้วนั้นเลยงานเดยอ๋อเจยแล้วเดยว่าช่วยรู้
เพราะผ่านบุญเป็นครู
เป็นครู
และก็ของพวกหมู
ของพวกนู
พวกหมูโนรา
เออ
โน
นู
ราโนราพอพรานบุญเป็นครู ของพวกหมูแม่ข้าโนรา
โอ้ใจแล้วพรานบุญเขาเป็นครู ของพวกหนูแล้วนะมาโนรานะน้องเออพวกหนูมาโนราแล้วละน้องพวกหนูนะมาโนราพรานบุญแล้วนะท่านเป็นครูของพวกหนูแล้วนะมาโนรา
ว่าแต่แรกเป็นคุณ ท่านชื่อว่าบุญ
ชื่อว่าบุญ
และก็มียศถา ก็แต่แรกเป็นคุณ ก็ท่านชื่อว่าบุญ และก็มียศถาพ่อแม่เออเป็นคุณ ท่านมีบุญเอ่ยมียศถา
โอ้ว่าแต่เล็กท่านเป็นคุณ ชื่อว่าบุญแล้วนะมียศตานะน้องเออชื่อบุญมียศตาละน้องชื่อบุญนะมียศตา เตเล็กแล้วนะท่านเป็นคุณชื่อว่าบุญแล้วนะมียศตา
อาทิตย์ราชา ได้ครองภารา สาเกตบุรี อาทิตย์พระราชา ครองภาราเอ่ยสาเกตบุรีแม่เออบุรี ครองภารา พระเกตบุร
ลีนะน้องเออพาราบุรีละน้องพารากบินบุรีสาวเออ
ี
แล้วกองพาราแล้วนะบินบุรี
ครับ อันนี้คือ คือกำรัดของ ของนายพรานบุญ ที่ผมมาทำวันนี้ก็เพื่อให้เจริญ ของพวกโนราและพวกเตมานั้นคือมันเป็นนิทาน หนังสือที่บ้านผมนั้นเมื่อก่อนมันมีสามเล่มคือไตรโลก ไตรโลกแล้วก็มีเรื่องนางมโนรา ชาดก ซึ่งหนังสือพิมพ์ออกมาตอนที่หลัง มันเป็นซี่สุทนกับมโนรา ครั้งสุดท้าย ซี่สุทนอย่างเดียวหนังสือสามเล่มในศูนย์ หนังสือสามเล่มศูนย์ศูนย์นี่ผมก็ได้จำบทจำกลอน คือทวดปูปอก็เล่นนั่งเรื่องนางมโนราเนี่ย เลี้ยงลูกเลี้ยงหล้านเลี้ยงครอบครัว อยากจะฟังแค่นี้ว่าจะฟังสักนิดก่อน ทีนี้ก็เป็นมันเป็นบทของนายพรานบุญตอนนั้นนายพรานบุญก็ ออกไปหลาสัตว์ หลาสัตว์แล้วก็ไปพบฤาษี ฤาษีแล้วก็พระฤาษีหมอบสิ้น พระฤาษีหมอบสิ้นแล้วก็ พรานบุญรับศีนะ ตั้งแต่ป่านาถึงสุรา แล้วก็พรานบุญปฏิบัติแล้วก็มันมีกลอนอยู่ในหนังสือนั้นนะ จะจะรับลงนะจะโนก็กล่าวมาเรื่องราวไม่ออก ข้อกล่าว
เอาไม่ออก
ไอ้พ้นเปล่าพ้นมากเป็นมากลูกดกนี่กลอนพรานบุญ
เป็นหมากลูกดอก
ทางเตียนก็ไม่รกกะเดินหลอกหลอกก็ไม่ขำ
น้องเออแล้วนะหลอกหลอกก็ไม่คำ
ปูเล่ปูนาคนกาดำดำ
อ่อนเอ้ยก็คนตาดำดำ
หลอกหลอกก็ไม่ขำไม่ทำก็ไม่สูง เอิงเอยปลาไหล ตัวยาวยาวคอข้าวข้าวกระหนกทุงนกทุงโชติงนดน้อยน้อยติงจ้าจ้า ไม่อยากข้าวที่นี่มันต้องงุง อยากข้าวที่นี่มันต้องงุงขันควายพุ่งมันไล่ตัวไล่ตัวโชติงนดน้อยน้อยติงจ้าจ้า
เพราะว่าอยากข้าวแล้วก็มันต้องอู้ ควายคุ้งมันไล่ตัวไล่ตัว
วัวผู้และมันไม่เกิดลูก วัวผู้และมันไม่เกิดลูกมันเพิ่งปลูกไม่ลงหัวลงหัว
เพราะว่าตัวปูแล้วมันก็มันพึ่งปูมันพึ่งปูก็ลงหัวลงหัว
เรือดีก็ไม่ใช่เรือรัวเรือดีไม่ใช่เรือรัวเธอนมโกทั่วถือกับตางกับตาน
พอเรือนี้ก็ไม่ใช่เรือรัวนุ่งกุ้งตัวจะกับ กับปลา
ถ้าใครที่มันเรียนหลักควาย จับตัวได้ก็ทายว่าติดร่างเงยถ้าใครเคยเรียนหลักควาย
พอเอ้ยแล้วจับ จับตัวได้แล้วใครมันติดล่าง
ของมาก็มาต้องถูกช่างขันเนื้อควายยางและมันไม่พรมพรมนองเงอของมาต้องทุกช่าง
แล้วก็ ไม่ต้องต้อง
ก็ไม่ซื้อซื้อแล้วมันไม่กด ไม่ซื้อซื้อแล้วไม่สดให้ได้ปลาสดแล้วมันต้องแกงส้ม
ถือได้หรอเออไม่กดแล้วกับปลาสดกับมันกองแกงส้ม
เอิงเงยคนตกนี่มาต้องกลางลมให้ทำต้มต้องทำกับเหนียว
ทำ ให้ทำต้มกับต้มน้ำกับเหนียว
ไก่อุกเลยมันนาไม้ปู ไก่อุกมันนาไม้ปูห้าไม้กูไก่อยู่ตัวเดียวไก่อุกไก่อุกไม้ปู
น้องเออแล้วก็ ไม้ปูห้าไม้แล้วก็มันกินตัวเดียว
มันอยู่ตัวเดียว
หาข้าวซี่มันก็ไม่เคี้ยว
โอ้ปลาข้าวซี่มันก็ไม่
ก้าวที่มันไม่เกี่ยว
เรามาเที่ยวไม่แค่เรือนแค่เรือนโจติงานนดน้อยน้อยติง
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อากาศ
จ้าจ้าน้องเออมันจ้า
มาเดียวตีเรือนตีเรือน
จ้าจ้า
หมู่บ้านเขารักษา
บ้านก็รักษา
อ๋อก็รัก
อยู่ในป่ากะมูเตือนมูเตื
เพราะว่า
อน
อันนั้นบ้าน
หมู่บ้านเออเขารัก
ก็รักษาอยู่ในป่าหมู่เตือนหมู่
อยู่ในป่ากะมูเตือนมูเตือน
เออเงยขี้คลาดแล้วมันต้องชวนเพื่อน
เตือน
เรากี่การกับมันต้องการเลือน
ยิงสัตว์เถื่อนแล้วก็ยิงกับปืน
น้องเออกับมันต้องการเลือนได้ยินกับเรือนแล้วก็ต้อง
รัดเตือนมันต้องยิงกับปืน
อันหุงข้าวคนต้องตรอกหมอ
อ๋อว่าหุงข้าวคนมันตอก
กล่าวคนกรอก
ไฟต้องก็แล้วข้าวกับไม้ฟืน
หม้อ อ๋อว่าหุงข้าวนะมันต้องตอกหม้อคนไม่ก็กับมันตัดไม้เพื่อน
กาว
ก็คนหนังนะไม่ใช่คนยืน
คนนั่งไม่ใจคนยืน
คนนั่งก็ไม่ใช่คนยืน
ยืนกลางคืนก็เข้าหมักตามใจ
อ๋อเอ้ยก็ไม่ใช่คนยืนยืนกลางคืน
ต้องตามตาย
แล้วถ้าใครเขาต้องรักษาน้องเออ
ตะกายมันต้องรักษา
คนอยู่ป่าแล้วเขาต้องทางไร
จุกกายมันต้องรักษาคนอยู่ได้ก็มันต้องตั้งป่
แล้วก็ต้องรักษาคนอยู่
โอ้ถ้าคนดีก็มักเป็นนาย
า
คนดีก็มันมากเป็นลาย
คนขี้คลานก็ห่านการไม่ทำ
เพราะว่าคนดีก็มันมากเป็นลายคนขี้คลานก็งานการไม่ทำ
คนกี่กลาง งานการไม่ท
ตาบอดสิว่าแลไม่เห็น
โอ้ตาบอดก็มันแลไม่เห็น
มันวันเย็นเย็นมันไกลจะคำ
ตาบอดก็มันแลไม่เห็นวันเย็นเย็นแล้วมันไกลจะคำ
น้องเออไม่เรือนก็ต้องอยู่น้ำ
อ๋อว่าบ้านเรือนแล้วมันต้องอยู่น้
คนเคยทำก็คือคนเข้าใจ
ำอ๋อว่าน้องเอ้ยแล้วมันต้องอยู่น้ำคนเคยทำ
ำไม่เรือน มันต้องอยู่น้ำไก่เคยทำก็มันต้องเข้าใจ
น้องเออป้ารกและมันหน้าไม้ทาง
ป้าหลอกก็มันหน้าไม้ทาง
มันหาไม้ตา
รองใหญ่กว้างลงเดินในเดินใน
ป่ารกมันหาไม้ตางกรองใหญ่กว้างต้องเดินหน่อยเดินหน่อย
เอิงเอ้ยก็มันหน้าไม้ทางคนไม่กว้าง
ปลาช่อนกับปลาเลย
ปลาโจรกับปลาเลย
ปลาชนกับปลา
ปลาช่อนใหญ่กับปลาเลยมันยาว
อ๋อว่าเงยนั่นแหละปลาชน
ปลาโจรน้องเออปลาเลยปลาโจรย่อยปลาเลยยาวยาว
ปลาชนเลยก็มันยาวมันยาว
คนไม่ได้เมียที
คนไม่ได้เมียที
คนไม้ก็เมียที
สิบห้าปีก็ถ่ายว่ายังเบา
เออเงยก็ไม่เมียทีคนสิบห้าปีก็ก็ว่ายังไม่
ไปเที่ยวแก้วลูกสาว
ไปเที่ยวเกี่ยวลูกเรา
ไปเที่ยวแก้วลูก
เขาไม่อายก็เขาถ่ายว่าเปล่า
เออเบิ่งเอ้ยลูกรัก
ไปเกี่ยวลูกเราก็ไม่ให้ก็ตายว่าเรา
ตายว่า
ลูกหัวนี่ก็ตัวเท่าข้า
ลูกควายแล้วก็ตัวเท้า
งัวตัวเต่ากา
ท่านเกิดแต่ว่ามันไม่หอกเขา
ออกว่ามันตัวเท้าก้าเกิดแต่ว่ากับมันไม่ออกเขา
งัวตัวเต่ากาเกิดแต่ว่าไม่ตลกเขา
ห้องนักแต่กระทือไม่เบา
อ๋อว่าเขานักแล้วมันซื้อ
เขานัก ดื้อไม่เบา
ขึ้นบนเขาแล้วมันต้องเหยียบหิน
ของนักมันทื่อไม่เบา
แล้ว คุณบนเขาแล้วมันต้องเหยียบ
พ่อพ่อพ่อครับนะ พ่อป้าของพ่อนี่คือบทกลอนของพรานบุญในหนังสือของเรื่องโนรา เรื่องยาว
อ๋อนี่นั่งเรื่องโนรา
เออแค่แค่นี้
อ๋อ
พอแล้วนี่หยุดหยุดรำว่าหยุดก่อนเอ่ยนะเจ้าร้อนรำเสร็จแต่มาแต่งตัว
เออ
ไปรำไปรำ